ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางบ้านทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel นะครับ พร้อมด้วยป้าต๋อย Channel นะครับ ก็ได้เดินทางมาอยู่ที่ศาลปู่ฤาษีตาไฟนะครับท่านผู้ชม วันนี้จะมาขอโชคลาภกับปู่ท่านของงวดวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2568 นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวงวดนี้นะครับ ได้เตรียมของนะครับ มาเซ่นไหว้ มาสักการะบูชา ขอโชคขอลาภนำปู่ฤาษีตาไฟ งวดที่แล้วนะครับ เลขธูปเลขเซียมซีไม่เข้านะครับ งวดที่แล้วไม่เข้านะครับท่านผู้ชม แต่ไปเห็นเลขที่เหมือนเลขคอยที่เขาเขียนอยู่ตรงฝาเพดานอยู่ด้านหลัง ซึ่งเป็นหน้าจั่วนะครับท่านผู้ชม ที่มี 185 นะครับ ที่มี 185 1 กับ 7 ก็พี่น้องกัน ถ้าจับใส่กันก็มีโอกาสเข้านะครับ 8778 นะครับท่านผู้ชม ก็ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวงวดนี้นะครับ มาตามต่อนะครับ ว่าท่านจะให้โชคลาภตัวไหนนะครับท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวไปพ้อป้าต๋อยแล้วก็เข้าไปด้านในนะครับ ไปเตรียมสิ่งของไปสักการะกราบไหว้บอกกล่าวปู่ฤาษีตาไฟนำกันนะครับ โอเคครับ นี่ครับ ต้นไม้ใหญ่ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ อยู่ที่ศาลปู่ฤาษีตาไฟนะครับ ต้นไม้ใหญ่หลายนะครับ วันนี้ผมก็มารถปิกอัพนะครับ คู่ใจผมนะครับ 5153 นะครับ ไปนะครับท่านผู้ชม ป้าต๋อยเราก็กำลังเปิดกล่อง มื้อนี้มาพร้อมบรรยากาศฮ้อนนะครับ แต่ว่าพอเข้ามาอยู่ตรงศาลปู่ฤาษีตาไฟก็เย็นสบายนะครับ เพราะว่ามีต้นไม้ร่มรื่นเสียเหลือเกินนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าผิดแต่ว่ามีแมงหมี่นะครับ แมงหมี่แมงน้อยหลายนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชม ทีมงานผมกับป้าต๋อยลุยเต็มที่นะครับ อากาศร้อนปานใดก็ไม่หวั่นนะครับ ครับ สวัสดีครับ FC ของช่องป้าต๋อยทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะ สวัสดี FC ทางช่องมาวินด้วยนะคะ
ครับผม
งวดที่แล้วบ่เข้า
เลขไม่เข้า
บ่เข้าก็บ่เป็นหยัง FC เพิ่นก็ให้มาตามคือเก่า
เพราะว่าอย่าลืมว่าปู่เพิ่นก็บ่ได้ให้เข้าซุงวดเนาะ
แม่น แต่ว่า
แมงหมี่หลาย
อาจสิไปเที่ยวต่างประเทศ
กับประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม
แล้วแต่ท่านผู้ชมสิไปเที่ยวไสเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ทางทีมงานก็มาหาเพื่อเป็นแนวทางเนาะ
ครับ ครับ แต่ว่าจะว่าแม่นหยังตอมหมู่เยอะ
แมงหมี่ แมงหมี่เยอะมาก
ข่อยนึกว่าข่อยอันเสน่ห์แรง แต่แท้บ่แม่น
แมงหมี่
บ่แม่นแมงวันเด้อครับท่านผู้ชม
หน้าแล้ง
บ่แม่นแมงวันตอมเด้อนี่
หน้าแล้ง
<laughs> เออ
เขาดงมันสิมีแมงหมี่ หน้าบักม่วง
อ๋อ ประมาณนั้น
จ้ะ
นึกว่าอันแมงวัน
แรงบ่
บ่ นึกว่าแมงวันตอม มันสิเหม็นคือเหม็น <laughs> นะครับ ไม่ใช่นะครับ เอาเว้าหยอกกันนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ไป
แมงหมี่หลายครับ แมงหมี่แมงน้อยหลาย ไป เข้าไปด้านใน
มาวินดู
นะครับ
แต่งตัวดู ใส่ถุงเท้าอย่างดีแต่ใส่เกิบ
ดาวเทียม ดาวเทียม
โอ้ มาจากนอกโลก
นะครับ
เพิ่นใส่ดาวเทียม
ขออนุญาตนะครับ วันนี้ผมมากับดาวเทียมนะครับ ดาวเทียม บ่แม่นช้างดาวอ่ะ โอ้ย ช้างดาว บ่แม่นดาวเทียม
ดาวเทียมมันก็
ขี่ช้างดาวมาครับมื้อนี้
อุ้ย เบิ่งติล่ะ เพิ่นมากวาดใบไม้ใบไหลอย่าง
แม่น นี่ครับ ชาวบ้านมากวาดนะครับ ทำความสะอาด
บ่แม่นเมี้ยนศาลปู่ มาเก็บทำความสะอาด ปัดกวาดปัดถูเนาะค่ะท่านผู้ชม ข้อยก็รำคาญที่แมงหมี่นี่ล่ะ เจ้ารู้จักแมงหมี่บ่ท่านผู้ชม
คันว่ารำคาญเจ้าคือย่าง เจ้าคือบ่คานดอกยายต๋อย เออ รำคาญแมงหมี่พะนะ คันเว้า
ทำความสะอาดให้ปู่ นี่ละ มื้อนี้ละ มาขอสามโตเด้อปู่เด้อ
วันนี้ศาลปู่
เลขท้ายรางวัลที่ 1 สามโตตรงๆ สะอาด
ดูสะอาดสะอ้านมากนะครับ นี่ครับ มีชาวบ้านเพิ่นมาทำความสะอาดไว้ให้
เห็นบ่ งวดที่แล้ว
ดีนะครับท่านผู้ชม
แสดงว่าเพิ่นมาเลี้ยงอีหลี งวดที่แล้วเพิ่นถืกสามโต
เอ้า
เพิ่นถืกสามโตนั่นน่ะ
แม่น
เออ ที่มาพ้อป้าสองคนน่ะ
เออ เออ เพิ่นมาเลี้ยง เอ้า บ่แม่นเพิ่น ที่เพิ่นปัดกวาดแปนแล้วมีแก้วน้ำ แม่น โจกน้ำหลายๆ
เพิ่นมาเลี้ยงแท้เลย
บ่แม่นเพิ่นเอาหมอ
เฮ้ย
เอาหมอลำมา
คือได้ยินเสียงอันเสียงดนตรีเสียงหยังอืดๆ อยู่บ่
เออ บ่แม่นเพิ่นเอาหมอลำกลอนซิ่งมาถวายบ่
อาจสิแม่นอยู่ท่านผู้ชม
นะครับ ผมบ่ได้ถามชาวบ้าน
แม่น
เพราะว่า
มื้อนี้บ่เห็น
เบิ่งพื้นที่เพิ่นนะครับ ปัดกวาดแปนมาตั้งแต่พุ้น แล้วแก้วน้ำ แม่นนะครับท่านผู้ชม แล้วมีแก้วน้ำเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เป็นคล้ายๆ ขยะ เพราะว่าหม่องนี้คันแม่นเอาหมอลำกลอนซิ่งมาลงยามเว็นก็ได้ครับท่านผู้ชมนี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวงวดนี้เรามาตามต่อกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเตรียมสิ่งของมาสักการะกราบไหว้บอกกล่าวปู่ฤาษีตาไฟด้วยกันนะครับท่านผู้ชม ไปนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้เย็นสบายนะครับ ตรงศาลปู่นี่ เตรียมสิ่งของมาสักการะกราบไหว้ด้วยกันนะครับ โอเคครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางบ้านทุกๆ ท่านนะครับ ทั้งสองช่องเลยนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมมาวิน Channel กับป้าต๋อย Channel ก็มาอยู่ที่ศาลปู่ฤาษีตาไฟผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วเลขไม่เข้านะครับ เดี๋ยวงวดนี้ก็จะมาตามต่อได้นำของมาเซ่นไหว้เป็นขนมนะครับ อันนี้ก็คือขนมเพิ่นขนมปาดเนาะ
แม่นขนมปาดขนมสั้น
ขนมปาดขนมสั้นขนมปาดใบเตยแคนตาลูปนะครับพร้อมดอกไม้ธูปเทียน นม น้ำแดงน้ำมาถวายกับปู่นะครับ วันนี้ก็มาขอโชคลาภของงวดวันที่ 16 เมษายน พศ 2568 นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวปฏิขอจุด
สาธุเด้
บุหรี่
อปู่มื้อนี้ลูก
เพิ่นนั่นเนาะครับ
มาขอโชคขอลาภมาขอแนวทางมาขอเลขเด็ดมาขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งขอให้ปู่ฤาษีตาไฟหยิบออกมาให้ได้สามตัวตรงๆเลยเด้อปู่เด้อของงวดวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2568 นี้เด้อปู่เด้อสาธุออกมาแล้วนะคะ
สาธุลาสูปู่เด้อสาธุจุดบุหรี่ให้ปู่แล้วนะครับ สาธุเลขธูปเสี่ยงทายที่ปู่จีบอกว่าให้ก็คือนี่แหละครับ เดี๋ยวผมก็จะได้จุดเลยนะครับ สาธุเข้าสามตัวนะปู่เด้อโอ้หัวเข่าผมลั่นปุดเลย
เฒ่าแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม อายุเยอะแล้ว ธรรมดาใช้งานมาโดน หัวเข่าหัวขาสึกหรอโอ้ยแมงวันหนึ่งดีคันข่อยปัดข่อยวี่ก็ขอโทษขออภัยเด้อแมงมีหลายหลายยายบ่เอานี่ขึ้นไป
สาธุ เดี๋ยวจะเทียนเป็นก่อน
ปู่เพิ่นยิ้มเปื่อยๆ อยู่นั่นน่ะ ปู่คือได้ใส่ทองเส้นใหญ่แท้ ยิ้มเปื่อยๆ ใส่ทองเส้นบักใหญ่หนึ่ง มาโปรดผายลูกหลานแหน่เด้องวดนี้ ลูกหลานมาขอเลขธูปเนาะ มาขอเลขธูปเลขเซียมซี หยิบออกมาให้สามตัวตรงๆ
สาธุ
ปู่อยากได้หยัง เอฟซีเพิ่นมีแต่ผู้ใจบุญ แล้วก็เพิ่นได้สามตัวตรงๆ เด้อปู่เด้อ อันนี้นั่งตัวเดียว โอเค
เนี่ย ขออนุญาตเอาไมค์ โอ้ย ก่อนครับ มาบอกกล่าวสักการะกราบไหว้ปู่ฤาษีตาไฟไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 สาธุเด้อ ปู่ฤาษีตาไฟผู้ศักดิ์สิทธิ์ ปู่ฤาษีตาไฟผู้มีอิทธิฤทธิ์ ปู่ฤาษีตาไฟผู้มีหูแก้วตาทิพย์ ปู่ฤาษีตาไฟผู้ใจดีใจบุญ ผู้ที่คอยปกปักรักษาลูกหลานชาวบ้านละแวกนี้และตำบลหมู่บ้าน อำเภอใกล้เคียง ซึ่งให้ความศรัทธาได้มาสักการะกราบไหว้ปู่ฤาษีตาไฟ ก็เป็นผู้มีบุญญาธิการ มื้อนี้ลูกหลานช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต้อย Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ มาขอเพิ่งบุญบารมีปู่ฤาษีตาไฟผู้ศักดิ์สิทธิ์ ปู่ฤาษีตาไฟผู้มีตบะอันแรงกล้า มื้อนี้ลูกหลานก็มาหาแนวทาง มาขอโชคขอลาภ เพื่อเป็นสะพานบุญไปฝากไปต้อนเอฟซีทางบ้านทั่วโลกที่กำลังรอชมรอติดตาม รอเพิ่งบุญบารมีปู่ฤาษีตาไฟผู้ศักดิ์สิทธิ์ ก็ขอได้โปรดเมตตาสงสารให้โชคให้ลาภลูกหลาน เพื่อไปฝากไปต้อนเอฟซีผู้กำลังตกทุกข์ได้ยาก ผู้กำลังมีปัญหาเรื่องการเงิน ให้เพิ่นได้หลุดพ้นจากหนี้จากสิน ด้วยการให้โชคให้ลาภเลขท้ายรางวัลที่ 1 ของงวดวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2568 ให้เพิ่นได้สามโตตรงๆ ปังๆ ดังๆ เปรี้ยงป้างไปโลดเด้อปู่ สา ธุ สาธุ สาธุ
สาธุ แล้วก็เป็นตอนนี้แม่ไม่มี
แมงมีเยอะนะครับ
เอาลูกนายฝากนั่นเลย
หัวเข่ากำลังปวดปัดปวดปัดนะครับ
ต้องกินแคลเซียมเสียแล้ว
ลุกขึ้นยามใดก็ลั่นปวดปัด
บ่แม่นเด้ มันต้องกินไว้แต่เนิ่นๆ เด้แคลเซียม
สาธุ สาธุ ปู่เด้อ ผลหมากรากไม้เด้อปู่ แดง เป่ามาถวายปู่ สาธุ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเขย่าเซียมซีนะครับ งวดที่แล้วยายต่อย มาวินเขย่าหน่อย สาธุ
นี่ก็สิบ่ขอหยังหลาย
ได้สามตัวตรงๆ เด้อปู่เอ้ย เอาแต่ว่ายายต่อย เลขขึ้นนั่นเห็น 95 เด้นั่น เห็น 95 นะท่านผู้ชม
อยู่ไส
เห็นว่าเป็น
อยู่ไม้บ่
แม่นอยู่ไม้ตรงไม้ดัง ขึ้นเป็นหน้าจวนนะครับ สาธุ สามตัวตรงๆ เด้อปู่เด้อ ไม้แรก
ไม้แรกออกมาแล้วค่ะ
ออกมาแล้วครับ
ไม้แรก หมายเลข 4
หมายเลข 4 ครับ หมายแรก สาธุ
เฮ้ย เข้าแล้ว เข้าในกระต่า ไม้ที่สองหมายเลข
หมายเลข
2
หมายเลข 2
42
42 ครับ
โอ้ เข้าในกระต่าเลย ไม้ที่สาม
ไม้ที่สามออกมาแล้วครับ หมายเลข 6 ครับ
426
429 นะครับ 9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะครับ ถ้าตีลังกาขึ้นลงนะครับ ประมาณนั้นนะครับ
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ขอโชคขอลาภ มื้อนี้ก็สิขอเลขธูปกับเลขเซียมซีสองอย่างพอแล้วก็สิกลับ เดี๋ยวรอเลขธูป เลขธูปไหม้บ่ทันได้เบิด
แต่ว่า
ไม้แรกออกอิหยังก็
เลข 4
4 2
2 6
6 426 เนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าป้าต้อยเห็นสองตัวแล้ว ตรงกันค่ะท่านผู้ชม
เอ้า มี 4 มี 9
แม่น มี 4 มี 9 แล้ว
นะครับ ตรงกับเลขเซียมซีเลยนะครับเห็น
แม่นค่ะเดี๋ยวจะมารอลุ้นตัวที่
เห็น 9 แล้วนะครับ
ตัวที่สามไหม้บ่ทันได้เบิด
แต่ว่าอยู่ข้างนอกนี่ฮ้อนเนี่ยครับ
แม่นค่ะ อันนี้ซ้ำเหี่ย อันซ้ำอาบน้ำเบิ่งเหี่ย
พอเข้ามาตรงนี้ก็รู้สึกว่าเย็นลงนะครับท่านผู้ชม
มันมีต้นไม้ใหญ่
แม่น ต้นไม้ใหญ่หลาย
แล้วก็มีหนองน้ำ มีสระน้ำอยู่หน้าศาลปู่ บรรยากาศเย็นๆ เนาะค่ะท่านผู้ชม
นะครับ เป็นสระหน่วยบักใหญ่นะครับ
แม่นค่ะ
เป็นสระ เป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่นะครับ ที่อยู่ด้านหน้าศาลปู่ฤาษีตาไฟ ตรงนี้เพิ่นจุกลงไปอีกบ่ได้เลย เพราะว่ามันเป็นหิน มีแต่หิน
เป็นพระลานหิน
เป็นหิน หินตาหมอด
อันนี้เขาเอิ้นอิหยังก่อน
หินลูกรังไหม หิน
บ้านอิหยัง บ้านหนองเหล็ก
แม่น
บ้านหนองเหล็กนะคะ หินตาหมอดแบบไหน
หินตาหมอด หินอัน คือจั่งหินลูกรัง
หินแดงเป็นก้อน
แม่น จั่งซั้นบ่ แม่น ประมาณนั้นแหละ จะเยอะ เพราะว่าทาง
มันหลายบ่อยู่ข้างล่าง
ทางนี่ครับ บ้านปะข้าว บ้านนี่ครับ บ้านหนองเหล็ก บ้านนี้ มันเป็นอ่าวแหล่งหิน แถวบ้านโพนทันมาเนี่ย ถึงมาทางนี้นะครับ เป็นหินที่เขาไปใส่ถนน เป็นหิน
คล้ายๆ คือจั่งแถวบ้านเฮาที่ว่าห้วยหินลาด เป็นพะลานหินแดงๆ อยู่ใต้จั่งซั้นบ่
ประมาณนั้น แต่จะเป็นหินคนละชนิด หินแถวบ้านผมจะเป็นหินศิลาแลง หินแดงนะครับ เป็นแผ่นหิน อย่างลำน้ำเสียวนี่มีแต่แผ่นหินใหญ่ๆ นี่ครับ แมคโครไปขุด ที่จะขุดลอกขุดไม่ได้เลย แผ่นหินเยอะ แล้วก็จนลามมาหาบ่อพันขันนะครับ บ่อพันขันนี่ก็มีเป็นแผ่นหินเลยนะครับ บ่อพันขัน ทำไมถึงเรียกบ่อพันขัน เพราะว่ามีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงหินศิลาแลง เป็นบ่อขนาดนี้ครับ แล้วก็จะมีน้ำไหลออกมาตลอด ตักพันขันน้ำไม่หมดนะครับ แต่ทีนี้คือธรรมชาติมันเปลี่ยนแปลงไปด้วยฝีมือมนุษย์ เพราะว่า
น้ำในบ่อนี่บ่มีเหรอ
เดี๋ยวนี้เหือดแห้ง เพราะว่าการตัดต้นไม้ทำลายป่านี่เป็นปัญหานะครับ เป็นปัญหาสำคัญนะครับ ที่ทำให้ธรรมชาติเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนนี้บ่อพันขัน บ่อขนาดนี้ น้ำไหลตลอด ผมเป็นเด็กน้อยนะครับ ผมเป็นเด็กนะครับ ไปเลี้ยงไปเลี้ยงวัว
สมัยก่อนบ่อพันขันเพิ่นต้มเกลือ
ใช่ ผมไปเลี้ยงวัว เลี้ยงควายนะครับท่านผู้ชม ผมก็จะได้ไปตักน้ำอยู่ตรงนี้มากิน น้ำมันจะไหลออกตลอด เพราะว่าหน้าแล้งนี่
บ้านเฮา
ไม่เคยแห้ง
น้ำออกบ่อ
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 บ่แม่นคำถามเด้ คือน้ำไหลออกจากบ่อ
น้ำออกบ่อ
ไม่ใช่ว่าน้ำออกบ่อ ออกอยู่ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
น้ำซึมเขาเอิ้น
น้ำออกบ่อ คือน้ำไหลออกจากบ่อเล็กๆ ขนาดนี้ ไม่ลึกครับ แค่คืบ คืบกว่าๆ แต่มีน้ำไหลออกมาตลอดทั้งปีทั้งเดือนทั้ง
ตลอดปี
ทั้งชาติเลยนะครับ แม่น แต่ทีนี้เปลี่ยนแปลงไป ไม่มีน้ำไหลออกมา บ่อตรงนี้เหือดแห้งเลยนะครับ นี่คืออากาศ หรือเขาเรียกว่าบรรยากาศ ชั้นบรรยากาศต่างๆ มันเปลี่ยนแปลงไปเบิดนะครับ นะครับ ฝนฟ้าตกต้องบ่ตามฤดูกาล แม้แต่อุณหภูมิโลกก็ร้อน อย่างประเทศไทยเราเนี่ยไม่เคยร้อนถึง 45 องศา ก็เคยร้อนแล้วนะครับ ไม่แน่นะครับ บางที่ถึง 50 ก็มีเนาะ เอานี้ก็พูดเรื่องปัญหาครับ โลก สภาวะโลกร้อน อากาศเปลี่ยนแปลงไป เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปกัน ตอนนี้เลขธูปปู่ฤาษีตาไฟ
ไหม้แล้ว
ไหม้เบิดแล้วนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ดูแลต้นไม้ อย่าตัดไม้ทำลายป่านะครับ เฮาก็อนุรักษ์ไว้ซอยกันเพื่อให้โลกเฮาซุ่มเย็นนะครับ เฮาจะได้อยู่นำกันแบบมีความสุขนะครับท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวไปดูตัวเลขด้วยกันนะครับ ว่าเลขธูปปู่ท่านให้ตัวไหนแล้วนะครับ ไหม้เบิดแล้วนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับ ให้ป้าต๋อยดูก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูเลขตรงนี้ที่ขึ้นให้เห็นจะชัดมากนะครับ
ขอให้โชคดีเฮงๆ ปังๆ
เห็นเป็น 9 นะครับ มี 9 มี 59 95 นี่นะครับ
493 นะคะท่านผู้ชม
แต่เหมือนมีเลข 7 อยู่ตรงกลางด้วย 597 795 หรือเปล่า ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม ไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับ เลขธูปปู่ฤาษีตาไฟท่านจะให้ตัวไหนนะครับ ท่านส่องมาที่เลขธูปนะครับ จ้องมาที่เลขธูป เลขธูปที่จุดได้วันนี้ก็คือ 493 นะครับ 493 เอ้า เลขเซียมซีได้ 426 เลขธูปได้ 493 3 ผิดแต้มเดียวนะครับ เลขเซียมซีเป็น 2 ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม 493 นะครับ เลขธูป ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกท่านทุกคนนะครับ
เลขเซียมซีที่มาจุดขอกับศาลปู่ฤาษีตาไฟนะคะ เลขเซีย ที่ก็คือ 426 นะคะ เลขเซียมซี 426 เลขธูป 493 นะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอให้เอฟซีทุกท่านโชคดีเด้อ ทุกท่าน มาขอโชคขอลาภกับปู่ฤาษีตาไฟ ขอให้เฮงๆ รวยๆ กันทุกผู้ทุกคนนะคะ มื้อนี้วันนี้ก็มาตามต่อให้แล้วนะคะ มากับตามปู่ฤาษีตาไฟ มาขอโชคขอลาภ มาขอของดีของมีกับปู่เพิ่นนะคะ แม่ดาวเลยอยากสิมาปู่เพิ่น
เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูด้านหลัง ด้านหลังศาลหน่อยนะครับ ด้านหลังศาลปู่ เพราะว่าปู่เคยให้นะครับ เคยให้เข้าเลขใยแมงมุมอยู่ด้านหลังศาลนะครับ แต่งวดที่แล้วไม่เข้านะครับ ก็ยังเห็นเลขตัวนี้อยู่นะครับ นี่จะเป็นเลขคอยหรือเปล่า ที่เห็นเป็น 67 นะครับ 67 หรือ 017 นะครับ นี่ซูมไกลๆ จะเห็นเป็น 67 นะครับ นี่ครับ โอ้ ไม่มีเขาดังครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็น 67 670 หรือเปล่า งวดที่แล้วเห็นเป็น 670 นะครับ นี่ตัวเดิม แต่เลขตัวนี้นะครับ ที่งวดที่แล้วผมส่งให้ FC ทางบ้านได้ดูนะครับ 851 นะครับ 851 นะครับ 851 หรือ 251 นะครับ อ่ะ ตามนั้นนะครับ สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ต้นไม้
มีหยังกระรอกวะยายต้อย
แม่น
โอ้ กระรอกกระแตเยอะ
แม่นแล่นอย่างไวเลย แล่นขึ้นต้นไม้แม่
เออ เขาก็มาหาอยากหากินเนาะ เออ เสียงกระรอกกระแตฮ้องนะครับ อยู่ด้านโน้นนะครับ แต่ไม่เห็นตัวแล้วครับ เข้าป่าไปแล้ว
อุดมสมบูรณ์เนาะค่ะ
นะครับ
นี่นะคะท่านผู้ชม บริเวณรอบๆ โอ้ สะอาดสะอ้านดี
อันนี้เป็นต้นบักเข่งบ่นี่
แม่น
ต้นบักเข่ง บักเข่งเป็นผลไม้ป่าที่เป็นลูกเล็กๆ เป็นพวงนะครับ แต่กินได้นะครับ ก็ยังมีลูกนี่ให้เห็นอยู่นะครับ เป็นลูกขนาดนี้ ลูกบักเข่งนะครับ นี่นะครับ ครับ ไปนะครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ก็จะได้กราบลาปู่ฤาษีตาไฟไปแล้วนะครับ FC ทางบ้านไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ ขอให้โชคดีปังๆ ร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับ กับการมาขอโชคขอลาภขอเพิ่งบุญบารมีนำปู่ฤาษีตาไฟ สำหรับงวดวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2568 ก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีร่ำรวยปังๆ กันสู่ผู้สู่คน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ มาวิน Channel ป้าต๋อย Channel และทีมงาน หนุ่มอาร์มคนเดิม น้องน้ำ Channel บ่าวแพ็ค Channel พ่อทองแหล่คนเดิมด้วยนะครับ สำหรับสุดท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ